ตึงๆๆๆๆ้ๆๆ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 ัๆๆๆๆ่ๆๆมๆ้ๆๆๆๆๆๆๆีๆๆั่ๆๆๆชๆวๆๆๆๆๆๆงวๆๆๆๆาๆๆวๆๆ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 คๆๆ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 มๆๆๆนีๆๆๆๆ่ๆ้ๆๆๆๆๆัๆๆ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 ๆ n ๆๆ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  e ๆๆๆๆ e ๆๆๆๆๆ a ๆๆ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 ๆ a ๆๆ e ๆๆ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  r ๆๆๆ a ๆๆ s ๆ r ๆ l ๆ r t it's gotta be shot now if we're gonna make our mark we gotta be ready for anything like teaming up with the soe british special forces something big is happening gotta be davis is here we received intelligence from the resistance about a german train carrying v2 rockets for an attack on paris refueling near argenton that gives us just enough time to move our team into position it must be stopped Improved yourselves in Marinier, which is why you'll get the opportunity and the privilege. Thank you, sir, but it seems like a job for more than one platoon. That's why I'm teaming you up with the SOE. Looks like you two caught a bit of it. Don't worry, Lieutenant. we saved some for you. Agents Vivian and Crowley will lead the operation. They've been working with the Resistance for months and know the terrain well. We'll defer to them. We heard about Marigny. Impressive. I can't take all the credit. Just doing our job. And a fine job it was, but a warm-up, I'm afraid. This is no ordinary German supply train. It's a fortress on wheels. A liaison in the resistance, Rousseau, will provide support if possible, but attacks on their network could mean we're on our own. The fate of Paris is in your hands. I would only of the man. Like a of draw. you're just an old romantic. All right, oh, there's our target. You gotta give those crowds some credit. You can be annoyed. Biggest train I've ever seen. Thickest armor, too. It's a Panzerzug. Those V2s have a range of oh, 200 miles, more than enough to no, hit no, Paris. No, we no. can't let it reach the launch site. เงียบๆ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 ไอสองคนนี้เหมือนเป็นเจ้าหี้มากกว่าไม่ใช่อาหารน่ะเออเออครับผมมายิบเลยละบ้างว้าวลูกสองโอเคต้องไปแบบเงียบๆแน่นอนครับเฮ้ยเฮ้ย กดคิวโอเคเก็งพอไหมยังเฮ้ยหลบหลบ o ันยุ่งเก่า shooting ของจริงไงมันก็แบบนี้ของจริงก็แบบนี้เออเออจะอยู่ยังอยู่จะสเกลียวทำไมเหรอเฮะไม่ต้องเกลียวแล้วไม่ต้องเกลียวแล้วแบบนี้ยิงแม่งเลยเออเน่เน่เน่ไหนไหนอืออือเยิ่นเยิ่นนี่อือมองไม่เห็นด้วยผมมืดกว่า เไปไปไปแล้วกูเข้ามามาอย่าง้อะถามจริงแล้วไปยังไงอะนี่ไงี่ไปไปไปงัวดีกว่าไม่รู้มเป็นอะไรโอ้โหไม่เงี้ยเยอะเดี๋ยวอนเดี๋ยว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 เจีนเจียนไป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 ไอ้โหแม่ง ไปไม่สวนสู้สนอะไรเลยเอาคืนไม่ได้คืนไม่ได้ผมนี่คืนไม่ได้ไปไปไปยังไปยังไม่รู้กลายเป็นไกลเป็นเป็นเว้ยไปไปไปนั่นน่ะอะไรวะนั่นน่ะฮะวันนี้วันนี้ไม่เกลียวครับผมไม่เกลียวแม่ครับไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับเฮ้ยเฮ้ยชิบหายไผงไหมเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเนี่ย อีเพือนีเพื่อนเราดูดูโหไหนวะไหนวะยิงกูวะม้าม้าไอ้มาไอ้มาเอาไม่ไกลหรอมาไม่กลหรอแมงเริ่มตรงนี้เลยครับหายแล้วดูแล้วม โอ้โหเรื่องๆผมรู้ทางอยู่รู้ทางอยู่ไปอย่งไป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 ผมรู้ทางผมรู้ทางไปกย่างรอบนี้เราไปก่อนนะเอาทางไหนวะออกทางนี้นี่ไปไปไปไเฮ้ยเฮ้ยเออเอรถผ่านก็มากูไม่สนใจว่าไปโอ้ยไปไปไปคือสระเอ๊ะ ไ,ไงวะไนวะซายซ้าายซายโอ้ยโอโอ้ยโโอ้ยโโอยยิงกูหลบได้ไหมได้ไหมใครวะใครวะโอ้ยโอ้ยปยไงโอเครอบสองมันเกินไปแล้ว มาไม่เป็นไรเอากูอยูย่ไหนวะอูสซนไอซนไอโอเคเฮ้เอลูเบลูเบลูไปลูเบลูหืส์ะไปไปไป Ôi ôi ôi. Ôi ôi ôi. Ok, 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 lùi qua, lùi qua, lùi qua. Lùi qua, lùi qua. Lùi qua, lùi qua, lùi qua. Cao lắm, Ok yên Ôi, ông mã, mã, mã. Bay, bay, bay. Sống phó với bạn đó. đi đi đi. สมพลไป่สมพลเพื่งนเพ่งโอ้โหใครเป็นใครวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวีอ้นี่ต้องการช่วยด้วยไม่อีพี่มึงยิงอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดเอฟกดเอฟเอฟเอฟลากมาลากมาลากมากำลังลากอยู่ลากอยู่ลากอยู่มานี่มานี่มานี่ได้ไหมได้ไหมกูลากมาเนี่เนี่ยโอเคกูจะช่วยให้มึงไปไหนเงี้ย Đây. Chết. rồi Ôi, Có Có này, Có này. mày lại hay khẩu này. Dạ, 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 mày. Không có gói duy mày hả? người duy, ngó duy, duy luôn. Khóa duy này, yeah, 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 yeah. khóa duy này. Ối, duy, khỏi duy, khóa duy. Nổ, nổ Không. Úi. Cụ mày farm

มีไหมมีไหมระเบิดข้างหลังระเบิดข้างหลังอือโอเคไปนะไปเร็วโอเคโอ้ยมันเป็นเหลี่ยมี้วะโอ้ย ครูจะไปเกิดไงครับเรามีตองไหนวะโอ้โหเรื่องตรงนี้เลยเราคือเราก็ไปสก๊อปไอ้รถไฟนั่นนะฮะต้องไปหยุดมันนะฮะต้องรีบหน่อยครับผมไม่แต่งี่ผมก็เลยก็วิ่งฝ่าเงี้ยไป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  <c oughs> ก็ไปหยุดรถไฟครับพึ่ง ออ๊ไปลงไปลอโอ๊ยโอ๊ยพลาดพลาดว่ะถ้าเราวิ่งโดยไม่ยิงก็ง่ายจะได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ต้องยิงไม่ก้องยิงไปไปไปเออไปไปไปถ้าเรามีผมไกลผมขอรีสก์ดใหม่ฮะผมว่าผมต้องทำอะไรพลาดรือเปล่า

โอเคมันมีหมาด้วยเหรอมาอยู่ไหนมาอยู่ไหนเหรอโอเคโอเคอ่าชิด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 ไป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 เพื่อนไอ้นี่กูอยากช่วยมึงนะเดี๋ยวว่ารถไฟมันอยู่ง่นงอะเออเอเออเกิดม่ง ช่วมึไม่หันเเพื่อนเ้ยมันต้องอยู่บไฟไงใช่ไหมใครมายิงกู่ยเอ้าหมามึงมาจากไหนวะอถไฟละแม่งเอ้ยฮะมเมียรดอะทม์เราีาราร้ลงที่เวอร์คอลแอมบัสตัคกสตาโปพรอนียงคนรักเกนี่รถไฟฮะโอเคมีเป้าหมา You gotta give those Krauts some credit. Mm. Train's right on time. Biggest <laughs> train I've ever seen. Thickest armor, too. It's a Panzerzug. Those V2s have a range of 200 miles. More than enough to hit Paris. We can't let it reach the launch site. Shh, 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 shh. Enemy movement up ahead. All right. Vivian, I'll take them out. Turn out, that'll be your signal to advance. Daniels! Since you and Zussman were so gung ho at Marigny, you'll provide them with fire support. Come on. All right, let's go.

One officer not die, almighty, almighty. Everyone stay low. The on. Take out the sniper. Use your knife, Daniels. Okay, now the officer. On your go. Shoot the officer. Uh huh uh -huh. Oh. Open fire! Shit! Charlie, Trains Oh! I

ออกมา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 ไยามาหเยเออกระสุนกระสุกระสุนไอ้นี่กูช่วยไม่ทันแล้วครับไม่ได้แล้วครับช่วยไม่ได้แล้วเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษเอนกระสุนกระสุนกระสุขอกระสุนเออขอขงกันปล่อยหมาปล่อยหมาไมปล่อยหมาไมเนี่ยฮะเอาไปปาระเบิดปลาระเบิดลงลวงหมาหมา ไประเบิดได้ไประเบิดไปไประเบิดไปไปไป,ไป,ไป,ไปใครยิงกว่าแม่งเอาเพื่อนนี่เพื่อนนี่เพื่อนออไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้โอยโลบันลงันเออไหนไวะไห,ไไหไไมาอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยโอ้ยโอย ờ đã Đây dần đây Ok bay bay bay. Ồ, nó bự nó Bay bay bay. Nó quá nữa. Ok. Ok. เก๊กเก๊เกเกเอเออ,เอ,อเอาเปลี่ยนปืนไหมะเออเออเจเอปืนกูเอาชิ้นผายขึ้นรถกฮะไม่ให้กูขับหรอโอ้ยไปเล้วไปไปไปไไปดิมันติดเออ ไม่รู้ไปตามลังก็ไปไม่รู้ไปทางไหนเออระวังเออชิบหอยชิดหอยชิบหายอุ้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 ยจะไปทางไหนอ่ะไม่รู้ผมไปไม่ไม่รู้ผมไม่รู้ไปตามนั้นที่ไปละเออเออผมไม่สนาดข้างเลยระวังไปทางไหนวะเนี่ยจบแล้วฮะกูไม่หันแล้วแม่เอ้ย เดี๋ยวห่างผมเดี๋ยว่างเดี๋ยวห่างเดี๋ยว่างไปทางนี้ไปนี้ไปใช่เดี๋ยวห่างเดี๋ยวเส้นทางเดี๋ยวเส้นทางไปนีไปนีไปเไปเจ้โอเคไปนี่ไปนี้ไปเจ้าไปเจ้าโอเค

โดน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 ข้วผมชิบหายละวลอกูด้วยลอกูด้วยไปอือหือโอ้ยรถชิปคันเดียวแม่งอยู่รถไฟได้ทหารจะดึงหมดแลยโอ้โหแม่งลอยเลยโอเคโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหือยังยังชิว โอ้โหมีไก่้ไ่ไงโอ้โโอ้โหยะยยยยะเฮ้ยอโอ้โหเพื่อนเพื่อนก็อยู่นี่ครับเพื่อนอยู่นี่เออ รถคิพคันเดียวมันอยู่ว่าไปได้ไป Follow me I'll take you to your platoon I'm sorry Who the hell are you A friend No hurry อันนี้ไม่ใช่เป็นหน่วยต่อต้านนะฮะต่อต้านนะซีในฝรั่งเศสครับคนเมื่อกี้ฉันเป็นเพื่อนก่อน โอเคทีวอนโอ้โหเพื่อนขอยากหน่อยขอยากหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะระวังระวังวังเฮ้ยมันยังมีหลงเหลืออยู่เอ้ยระเบิดระเบิดอีนี่มันจะขวาาไหมอ่ะเอาปืนลูกซองอยู่เหรอเดินเดินเดิน ยังมีพวกที่รอดอยู่เหลืออยู่ฮะระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ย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 ้ยไมผู้ิงไม่ดนเลยเนี่ยอ้ยโอเคล้งโอ้โหยิงยิ้มึงนอนนี่เลยเหรอมีอยู่มีอยู่โอ้ยยังยังยัง ไปไหนยังจะไปไหนฮะกุกการ์หรอมีปืนตกเหรอยังไหมขอปืนหน่อยปืนปืนปืนโอเคปืนปืนนี้ปืนนี้ปืนอะไรก็ขอกระสุนเยอะๆเ,เอาที่จริงเอาอะไรปืนก็ได้นะเดี๋ยวขึ้นไปกันงี่งี้ไรฟืนครับเอ่อเดี๋ยวกระสุนเยอะบ้างโอเคเอาคาเข้าไปของมันเนี่ยฮะ ทุกสองเก็บเก็บขอขอขอนี่อย่างขอขอขอ,อาวุธก่อนขอปืนกระสุนก่อนไปมึงโอเคโอเคเก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อนอ๋อโอเคได้ละไปหิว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 เพื่อมันเก็บให้หมดกันมั้งโอไปทางไหนวะเนี่ยนี่หรอไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วทำรูรู หมดยังโอ้ยโอ้โหหมดก็ยังมาระเบิดมาระเบิดมันระเบิดระเบิดโอ้โหอีกดูชื่อไม่ได้ฮะเป็นเครื่องหมายแบบอะไรวะใครพี่ใครงั้นอะไรประมาณนี้หมเออเพื่อนเก็บหมดเลยเยี่ยมเก็บหมดไม่รู้ขอกระสุนกี่วัวนี่หมือดแพทย์เออไม่ใช่หมือดแพทย์นี่กล่องยาโอเคกระสุนกระสุนกระสุน มีกมกะมอืมอหอเดี๋ยวเดีเดี๋ยวเดี๋ยวเโอ้โหแม่งยิงกูรัวเลยป้าผู้สาวยี่ห้าว่ะผู้สาวี่หาว่ะอือไอ้เนียอะไรเนี่ยกูยิงไม่ได้เป็นเฮ้ยเอาผิดแม่งเอ้ยปาระเบิดควงอีกแล้อืมายมึงเ้ย เห็นไหมนะั่นแ่ะไม่เห็นครับผมไม่เห็นเรื่องเรื่องนี่ไงไงกเอยยังไม่ตายยังไม่ตายหรอโอเคนี่นี่เออ,อ,ออส่งนัดพอจะตายเฮออมาอีกมาอีกมาอีกเออโดนโดน ตายยังไม่ตายไหมเอาอีกนัดอีกนัดเออเนาะเนาะมาอีกแล้วมาอีกแล้วพวกมึงก็ขจากกันก็ไฟแม่งถล่มได้ไงวะหรือว่ากองเสริมวะเนี่ยฮะฮะเออไอ้่ี่มันยิงมาไงอ่ะไอ่อือชี่พิษจ้ะลงลงลงลาละหน้าลาละหน้าไม่ใช่อีใครฟงนะอีใครฟงไอ้หารนี่วิ่งเลยนะโอเคขอยญาตหน่อยเออ ผมครับอืมมันเยอะจังวะอือโอเคล่วงเจอเจอเจอข้างหลังนุ่นไม่ต้องวิ่งวิ่งไปไหนเด้อเด้อเด้ออีนี่มึงเปลาังแต่เช้าแล้วไงอี๋อี๋โวยยังโอ้โหกว่าจะหมดเอาเพื่อนผ่านง่ากูไปเลยเหรอโหอาวุธ Giọt khẩu súng đi, khẩu súng Khẩu ui, Ôi ôi ôi, đợi Ôi ôi ôi, ano, ano Anoooo Cái gì vậy? Nói chung là... Nói... Hứ? Hứ? Đợi, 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 đợi Mấy con đàn ông, đi! Không thể nói không thể nói được, anh đang ở đâu hả? Chúng đi có bạn อืเพื่อเอาปืนกลัวไหให้กูก่อนท้ายไงไอ้บ้าเอ้ยวพาไงเพื่อนทักทมิต้มึงกงเทิดทูนกูไว้แม่งรถจิ๊บคันเดียวมึงอยู่รถไฟได้ไม่รู้กูยังกระลึงอยู่เลยรถจิ๊บสมัยนั้นนี่คือแบบแข็งแรงมาก There would be more trouble than there worth. I so thought we lost you. Looks like you did some damage. The train was supposed to be stopped, not destroyed. Yeah, I'm sorry that uh, things didn't go exactly as planned. On the bright side, we've just alerted every goddamn German outpost in the whole area, so we gotta get moving. Come not on. Not until we finish the mission. Isn't that right, Major? We'll need your help in securing. Don't know how, but Zuss and I survived wrecking that train long enough to find ourselves rendezvousing with a tough horse. Who you're talking about? Goes by Rousseau. Oh, He's a member of the Resistance, and if you can believe it, she made us paw through the wreckage for some papers. She needed them for a mission in Paris, and she had a job for us too. Oh. ฟูให้ดมากปฏิปไตย SOE เสร็จเกือบร้อยตอน Resistance is going to use the papers we secured to infiltrate a Nazi stronghold in the city. Sign me up. Okay ยอดมากครับผมโอ้โ oh หเอาซะผมหิวข้าวเลยก็งี้ระหึ๊กนี่ยระหึ๊อยู่นะฮะ คนอะไรมันจะโชคดี่ะงังถามจริงเออพวกที่โชคดีอะไรเงี้ยพวกหาก่งาซสอะไรดินี่คือโ,อโหดูฮะอ้าวนี่ดีเลยตอนนี้เรามาถึงนี่แล้วผมรอไหมโอ้มีทหารฝรั่งเศสมาร่วมด้วยไม่งก็ฝ่ายก่อกาง น่าจะฝ่ายก่อการน,นะฮงแบบเนี้ยอะไรนะฝรั่งเศสก็มีรูปคล้ายๆไม้กางเขนกลางน่าจะเป็นฝ่ายก่อการครับผมจำไม่ผิดอะ่ะก่อการแบบก่อการพวกไอ้นาซีนะฮะหรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ไปแนวเจออะไรเลยไม่ได้เก็บ SOE กูไม่ได้เก็บ, SO e, มมเกบอะไรมาเลยนะโอเคผมเดี๋ยวยังไงก็ตางนีขอเชิญเพียงที่ต่อนผมเจอใหม่พาร์ทหน้าผมนะ ขอบทุกเช้าผมไปผมไปไปครับไปแล้วครับ